วันนี้ครับผมมีของที่ผมรีวิวแล้วรู้สึกกลัวมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะฮะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้คือเคส Thermaltake Divider 500 TG ARGB นะครับผมกลัวอะไรนะครับผมกลัวคำว่า TG นะครับ Temper Glass อย่างแรกตัวนี้มี Temper Glass 3 จุดนะครับ 1 2 3 4 นับไงได้ 3 วะเมื่อกี้เอาเป็นว่า Temper Glass 4 จุดแล้วกันนะครับ มีด้านบนด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า มันก็แทบจะทุกฝั่งนะครับเป็น Temper Glass กลัวอะไรนะครับ กลัวทำแตกนะครับ 1 ข้อนะครับ ข้อ 2 นะครับ กลัวไฟดูดนะครับ ไฟฟ้าสถิตเนี่ย ผมรีวิวเคส Temper Glass ทีไรนะครับ ไปจับนี่ต้องมีแปะทุกทีนะครับ แต่ก็มีคนคอมเมนต์มาว่า เอ้ย เอามือไปจับ temper glass ให้ความต่างศักย์ของร่างกายมันเท่ากันก่อนนะครับ ใช่ครับ ผมก็ทำอย่างนั้นแหละฮะ แต่ว่าผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ บางคนก็ทำแล้วมันช่วย แต่ผมเนี่ย ไม่ช่วยเลยนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่านอกเรื่องเยอะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัว Divider 500 TG ARGB Snow Edition ของแบรนด์ Thermaltake เนี่ยเป็นไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ของดีไม่ดีขึ้นอยู่กับราคานะครับ เพราะว่าราคาจะเป็นตัวสรุปทั้งหมดว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับ ตัวนี้ราคาของตัวเคสรวมพัดลมทุกอย่างทั้งชุดเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 เท่าไหร่ไม่แน่ใจเพราะบางร้านผมเห็นขาย 4,200 บางร้าน 4,400 บางร้าน 4,500 นะครับ ก็บอกไปกลางๆแล้วกันว่า 4,000 กว่าบาทนะครับ คอนเซ็ปต์ของเคสตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเคส Mid Tower ที่ขนาดใหญ่กว่า Mid Tower มาตรฐานอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าออปชันอะไรต่างๆเนี่ยมันจัดเต็มเรียกได้ว่าเป็นเคสที่ดูแล้วดู high-end ได้เลย ขนาดตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันเป็นเคส Mid Tower นั่นแหละครับ แต่ว่าผมว่ามันจริง ๆ แล้วเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่าง Mid กับ Full มากกว่า เพราะว่ามันใหญ่กว่า Mid Tower มาตรฐานอยู่พอสมควรเลยนะครับ Dimension ตัวนี้นะครับความสูงที่ 530มิลลิเมตรความลึกที่ 466มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างที่ประมาณ 230มิลลิเมตรนะครับวัสดุโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นนะครับ SPDC ตัดกับ Temper Glass นะครับโดยที่หลักๆ แล้วเนี่ยคุณมองไปตรงไหนส่วนใหญ่จะเป็น Temper Glass ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าแผงบนหรือว่าแผงข้างนะครับ ตรงนี้จะดูดีๆว่าเป็น Temper Glass หมดเลย ส่วนเหล็กแผ่นรีดเย็นเนี่ยจะเป็นโครงสร้างภายในแล้วก็พวกฝาด้านข้างเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ระวังกันนิดนึงนะครับ เอาอะไรแหลมๆตกใส่เนี่ยโพะเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะแตกได้นะครับ แต่ว่าดูจากความหนาแล้วตัวนี้มันก็ไม่ได้บางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ แค่บอกเฉยๆว่า Temper Glass มีโอกาสแตกได้ แต่ผมเชื่อว่าไอ้พวกเคสราคาแบบนี้มันแตกยากกว่าเคสราคาแบบพันสองพันแน่นอน ด้านหน้านะครับ ฝากระจกทั้งแถบนะครับ แต่สังเกตดีๆว่ามันอาจจะไม่ได้ดูเงามากนะครับ เพราะว่าภายในเนี้ยก่อนจะถึงตัวพัดลมมันมี dust filter อยู่อาจจะทำให้ตัวพัดลมนั้นดูไม่ได้สดใสสักเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆผมว่าแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะ เพราะว่ามันดูไฮโซ มันไม่ได้สว่างทิ่มตาพวกเคสราคาประหยัดแต่อย่างใดนะครับ หลายๆคนจะมีคำถามว่าอ้าวฝาหน้ากระจกปิดแบบนี้แล้วลมมันจะดูดเข้าทางไหนนะครับ นี่เลยฮะด้านข้าง มีร่องอยู่นะครับซึ่งลมมันจะเข้าตรงนี้แหละแน่นอนนะครับอาจจะ Airflow ไม่ได้ดีกว่าเคสที่ฝาหน้าโล่งแต่แบบนี้ก็ดีกว่าไม่ให้มาเลยนะครับเขาคงคิดมาแล้วแหละอ่ะต่อมานะครับภายในนี้พัดลมที่ติดตั้งได้เนี่ยมันติดตั้งได้ทุกขนาดนะครับตั้งแต่ 140 มิลลิเมตรหรือว่า 120 มิลลิเมตรทั้งหมด 3 ตัวนะครับแต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นพัดลม ARGB ขนาด 120 มิลลิเมตร3ตัวนะครับผมขอติเลยนะตรงนี้เคสคุณใส่ 140 ได้น่าจะให้ 140 มาเลยมากกว่านะครับถ้าแบบนี้คุณอยากจะใส่ 140 ก็เท่ากับต้องไปซื้อใหม่ทั้ง 3 ตัวเลยพอเปิดออกมาแล้วนะครับตัวนี้เปิดไม่ยากนะคุณจะเห็นว่ามันมีล็อกอยู่ตรงนี้คุณแค่เอามือง้างเข้าจากด้านข้างและดึงออกมานะครับแต่ผมไม่ขอทำให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเผลอมันแตกหน้ากล้องผมจะอายเขานะครับโอเคแกะออกมาแล้วจะเห็นว่ามี dust filter อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เป็น dust filter แบบแม่เหล็กและการยึดของเขาเนี่ยแน่นหนามากๆนะครับเวลาคุณแปะเข้าไปเนี่ยคุณเอาด้านล่างสไลด์ลงแล้วก็ เท่านี้เป็นอันจบ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นแบบนี้นะครับไอเสียงเอเอเอน่ารำคาญของ dust filter เนี่ยตัวนี้จะไม่มีนะครับเวลาคุณมาจับเคสราคาแบบ 3-4 พันก็จะเข้าใจว่างานประกอบเนี่ยมันดีกว่าพวกพันสองพันอยู่หลายขุมเลยนะครับถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้เป็นความละเอียดประมาณมุ้งลวดเนาะอาจจะดักฝุ่นละเอียดมากไม่ได้แต่ฝุ่นหยาบเนี่ยเอาอยู่หมดแน่นอนแผงด้านบนนะครับก็จะเห็นว่าเป็นกระจก temper glass เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วพัดลมตรงนี้ถ้าคุณใส่พัดลมที่เป็น RGB อะไรเข้าไปเนี่ยก็จะสวยงามขึ้นไปอีกนะครับซึ่งภายในเนี่ยการรองรับพัดลมนะครับมันจะได้แค่ 2 ตัวนะครับซึ่งจะเป็นขนาด 120 หรือว่า 140 ก็ได้อย่างที่เห็นเลยว่าตัวเคสเนี่ยไม่ได้ลึกสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วหม้อน้ำ2ตอนตรงนี้จะใส่ได้นะครับและถ้าคุณยิ่งสังเกตดีๆนะครับมันมีพื้นที่ clearance และพื้นที่สำหรับการติดตั้งหม้อน้ำโดยเฉพาะเลยนะตรงนี้แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับคุณจะรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยใสและไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมันใสและเงากว่านี้เยอะแต่ผมยังไม่ได้ลอกพลาสติกออกมาไงมีพลาสติก2ชั้นนะตรงนี้แล้วก็ข้างในอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับสาเหตุที่ไม่ลอกก็บอกไปแล้วนะครับว่าไฟดูดผมบ่อยเหลือเกินก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงบริเวณนี้นะฮะจะเห็นว่ามันมีปุ่ม power อยู่นะครับซึ่งปุ่ม power ตรงนี้เป็นขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางเห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับและปุ่ม R ตรงนี้ก็คือปุ่ม RGB นะครับตัวนี้เป็น ARGB หมายความว่าคุณสามารถคุมเอฟเฟกต์จากตรงนี้ controller ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปในซอฟต์แวร์แต่อย่างใดนะฮะซึ่งเป็นวิธีที่ผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วแหละถ้าอยากจะ sync กับซอฟต์แวร์คุณก็เอาไปต่อเข้าเมนบอร์ดคุณแล้วกันนะครับแล้วแต่คุณได้เลยนะครับต่อมาจะเห็นว่ามีช่องในส่วนของหูฟังไมโครโฟนแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ USB 3.0 2 ช่อง แล้วก็ USB Type C นะครับซึ่ง USB Type C ตรงนี้จะเป็นมาตรฐาน 3.2 Gen 2 ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนการระบายอากาศตรงนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณด้านข้างเช่นเดียวกับฝาหน้าเขานั่นแหละซึ่งผมว่ามันดูละเอียดไปสักนิดนึงนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ที่เขาติดตั้งเนี่ยจะเป็นแฟนแบบ exhaust หรือว่าเป่าลมออกนะครับทั้งหม้อน้ำหรือว่าดูดลมออกก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้อาจจะทำให้เกิด turbulence หรือว่าอากาศที่วนภายในได้เล็กน้อยเหมือนกันแต่ก็พัดลมถ้าไม่ใช่พัดลมที่อั้นมากๆก็น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามันออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์นะครับในเคสตระกูล divider เนี่ยมันจะมาในทรงนี้เลยนะครับ divider ก็แปลว่าหารตัวหารแล้วกันนะครับผมขอแปลแบบชุยๆเลยนะหลักๆแล้วก็แบ่งกันหาร2จุดเนี่ยครับจุดหนึ่งเป็น temper glass จุดหนึ่งจะเป็นฝาโลหะธรรมดานะครับซึ่งพื้นที่ airflow ก็ยังพอมีให้ดูดเข้าอยู่เพราะตรงนี้จะเห็นว่าฝามันบุ๋มเข้าไปแล้วก็ดูดลมเข้าจากตรงบริเวณนี้นะครับการถอด temper glass ทำยังไง เอานิ้วแทรกเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะฮะง่ายๆนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขี้ยวยึดกับตัว Tempered Glass อยู่ แต่ก็ระวังมันตกกระแทกอะไรแตกไปนิดนึงแล้วกัน เสร็จแล้วคุณก็ต้องถอดไอ้ฝานี้ต่อนะครับ เป็นอะไรที่อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฝาเคสคุณถอดแค่ทีเดียวมันออกมาทั้งบานใช่ไหมตัวนี้ต้องแยกกัน 2 อันนะครับน็อตเป็น thumb screw ที่แบบถอดแล้วมันยังห้อยคาอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน็อตจะหายนะ ดูจากภายในแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Snow Edition นะครับมันก็เลยขาวโพลนทั้งแถบเลยนะครับถ้าคุณได้พวกเมนบอร์ดหรือว่าการ์ดจอที่เป็นธีมสีขาวอีกเนี่ยก็จะสวยงามและเข้าชุดกันไปอีกนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้สีดำมาตัดก็ไม่มีใครว่านะครับอันนี้แล้วแต่การตกแต่งเคสของแต่ละคนไปนะครับแต่ตัวนี้มันก็รองรับพื้นที่การตกแต่งอะไรต่างๆได้ดีพอสมควร การออกแบบยังคงเป็นแบบ dual chamber อยู่นะครับก็คือแยก power supply กับโซนของ main board นะครับและอื่นๆนะฮะจะเห็นว่า clearance เนี่ยมีมาพอสมควรเลยนะครับ CPU cooler นะครับอันนี้ก็ใส่ได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ 150มิลลิเมตรนั่นก็เป็นเพราะว่าตัว plate ด้านหลังเนี่ยของตัว main board มันยื่นออกมาพอสมควรนะครับ sink ทั่วๆไปยังใส่ได้ถ้า sink ใหญ่มากเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยยาวสูงสุดที่ 360มิลลิเมตรถ้าคุณใส่หม้อน้ำด้านหน้า แต่ถ้ามีหม้อน้ำด้านหน้าก็ได้ที่ประมาณ 390มิลลิเมตรครับ ช่องต่างๆนะครับในการร้อยสายไฟเนี่ยสองอันนี้จะมี rubber grommet ให้มานะครับไม่ต้องกลัวบาดมือส่วนที่เหลือที่มันไม่มียางให้มาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเช่นกัน เพราะว่าเป็นเหล็กที่มีการพับมาแล้วเรียบร้อยนะครับเอามือไปถูเนี่ยไม่ได้เลือดแต่อย่างใด clearance การใส่หม้อน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว push and pull configuration ตัวนี้ยังคงสามารถติดตั้งได้นะครับและก็อีกจุดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า main board side ตามที่เขียนบนกล่องนะครับคุณสามารถถอดตรงนี้แล้วก็ติดตั้งหม้อน้ำขนาด 2 ตอนหรือว่า 1 ตอนลงไปได้ 240 หรือว่า 120มิลลิเมตรเท่านั้นนะแต่ถ้าคุณไม่ถอดนะครับคุณก็เอา SSD มาแขวนได้ตรงนี้เพื่อโชว์โลโก้ว่ากูมี SSD ยี่ห้ออะไรใช้ก็แปะเข้าไปตรงนี้ได้เลยฮะด้านหลังตัวเคสนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มี clearance อยู่พอสมควรนั่นหมายความว่าคุณสามารถติดตั้งหม้อน้ำด้านบนได้สบายๆไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับและก็ตรงนี้ติดตั้งพัดลม 120 มิลได้ 1 ตัวนะครับแต่พัดลมที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่พัดลมที่ซิ่งอะไรนะไม่ได้มีไฟ RGB อะไรเนาะอยากได้ RGB เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ก็อันนี้เป็นสีดำธรรมดา ตัดกับสีขาวด้วยซ้ำน่าจะให้พัดลมสีขาวมาอย่างน้อยเนาะแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ซีเรียสเพราะคุณสามารถไปเปลี่ยนเองได้นะครับไม่คิดมากก็ตามสบายเลยนะครับลงมาจะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการติดตั้งการ์ดจอนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น 7 ช่องมาตรฐานของเคส Mid Tower ทุกช่องคุณสามารถถอดได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมาหักแล้วใส่กลับคืนไม่ได้แต่อย่างใดสุดท้ายแล้ว power supply ตัวนี้การติดตั้งแนะนำว่าขันน็อตออกนะครับแล้วก็มาติดตั้งจากด้านนอกแล้วก็สไลด์เข้าไปจะดีกว่า การติดตั้งอันนี้ผมถือเป็นการติดตั้งที่ง่ายนะครับเคสที่ราคาค่อนข้างจะสูงเนี่ยเขาจะให้แบบนี้มา และ limitation หรือว่าพื้นที่ในการติดตั้งภายในเนี่ยมันมี clearance สูงสุดที่ประมาณ 180มิลลิเมตรถ้าคุณใส่drive bay ของ hard disk แต่ถ้าไม่ใส่ไอ bay hard disk เนี่ยยาวถึง 220มิลลิเมตรส่วนด้านหลังนะครับก็เหมือนกับอีกฝั่งนึงแหละเพียงแค่มันไม่ได้มีการเว้าเพื่อให้อากาศเข้าตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเป็นฝา tempered glass เหมือนกันพื้นที่ด้านหลังนะครับมี clearance สำหรับการจัดสายไฟดีพอสมควรเลยนะตัวนี้จัดสายไฟง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าช่องแต่ละอย่างเนี่ยดูเป็นระเบียบนะครับและตรงนี้เอาไว้แขวนหม้อน้ำดูดีๆนะ210มิลลิเมตรได้เลยนะครับถ้าคุณใช้ฝา tempered glass เมื่อกี้ก็จะลมอั้นหน่อยแต่ว่าในกล่องเนี่ยเขามี ฝาอีกแบบหนึ่งให้มานะครับในกรณีที่คุณต้องการใช้หม้อน้ำหรือว่าจะซ่อนความโสโครกของสายไฟคุณเนี่ยคุณก็เปลี่ยนมาใช้ฝานี้ได้เลย ส่วนอื่นนะครับก็จะเห็นว่าใส่ SSD ตรงนี้ได้ 2 ช่องซึ่งเป็นแบบ Tool Free ที่มันไม่ค่อย Tool Free สักเท่าไหร่เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องมาขันน็อตในตรงนี้อยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าถอดจากเคสได้ง่ายแล้วกันนะฮะส่วนตรงนี้จะเห็นว่ามันมีตัว controller อยู่นะครับมีโลโก้ TT เลยตัว PCB ต่างๆก็ดูดีกว่ามาตรฐานเช่นเดียวกันก็ตามราคาเคสของเขานะครับจะเห็นว่าช่องของไอ้พัดลมเนี่ยมันก็เต็มไปแล้วนะครับไม่สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาได้และถ้าจะใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับด้านล่างมี Drive Bay มาให้นะครับทั้ง 2 ช่องตรงนี้นะครับนั่นแปลว่าคุณจะใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 ก็ได้หรือว่าคุณจะถอดมันออกมาก็ได้ในกรณีที่คุณไม่อยากจะใช้อันนี้ส่วนด้านล่างจริงๆเลยเนี่ยครับจะเห็นว่ามันมี dust filter อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็น dust filter ที่คุณภาพดีนะครับไม่ก้องแก๊งเลยนะตรงนี้สไลด์เข้าสไลด์ออกได้เลยนะครับมันก็จะทำหน้าที่กรองฝุ่นตรงบริเวณนี้นะครับสำหรับ power supply แล้วก็ตรงบริเวณนี้ถ้าคุณเกิดอยากติดตั้งพัดลมขึ้นมาสรุปสำหรับ Thermaltake Divider 500 TG ARGB ตัวนี้นะครับราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเป็นยังไงนะครับก็ไม่ใช่เคสราคาคุ้มค่านะครับเพราะเคสราคาคุ้มค่าเนี่ยมันก็แบบ 1,000 2,000 นะครับแต่ว่าคนที่จ่ายเงินราคา 4,000 ขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีงบประมาณขึ้นมาสักหน่อยนะครับแต่ถามว่ามันดีกว่าเคสราคา 1,000 2,000 ไหมแน่นอนนะครับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับเรื่องฟีเจอร์การติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนมันยืดหยุ่นมากกว่ามันสามารถถอดนู่นใส่นี่ตามที่คุณต้องการหรือไม่ต้องการได้นะครับที่สำคัญพวกงานประกอบเนี่ยมันดีกว่าจริงๆนะครับถ้าคุณจับเคสแบบนี้แล้วคุณไปจับเคส 1,000 2,000 คุณจะรู้สึกเลยว่าพวกนั้นเนี่ยมันกองแกงมากกว่าเพราะตัวนี้น้ำหนักตัวมันหนักอะมันหนักมากอะครับแล้วก็ในส่วน tempered glass มันก็หนากว่าพวกเคสราคาถูกโครงสร้างเนี่ยมันก็ไม่มีแบบโยกโยกได้เลยนะครับเพราะว่าผมโยกตัวนี้โต๊ะมันก็ไปทั้งโต๊ะอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับข้อติหลักๆเลยนะครับก็จะไม่ใช่ข้อติก็ได้เรียกเป็นว่าความคิดเห็นของผมแล้วกันก็คือผมอยากได้พัดลมด้านหน้าเป็น140ทั้ง3ตัวมากกว่าถึงจะดูแล้วมันเต็มกว่านี้แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าคุณสามารถเปลี่ยนได้เพียงแค่อาจจะต้องเพิ่มงบประมาณเข้าไปเท่านั้นเองนะครับโดยรวมแล้วข้อติตัวนี้ก็ข้อติจริงๆนะไม่ใช่ความคิดเห็นผมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าคุณจ่ายเงินเคสราคา 4,000 กว่าบาทคุณก็ได้คุณภาพประมาณ 4,000 กว่าบาทนั่นแหละ